โอเค วันนี้จะมาแจกตัว All Function นะครับกดเปิดได้เลยครับ ใส่คีย์อะไรไปก็ได้นะครับ ขึ้นมาละก็จะมีฟังก์ชันตามนี้นะครับสำหรับสายไม้นะครับ สายมีดสายหมัดมีครบเลย critical หัวแข็งนะครับ ตั้งปุ่มได้ มี warp นะครับ save teleport ได้ save ได้เลยนะครับ save ตำแหน่งตัวละครเห็นไหมเอาที่ save นี่กด mark ก่อนใน map ก่อนนะครับ แล้วก็กด warp ได้เลยแล้วมีระเบิดรถนะครับ ซ่อมรถปรับ speed car นะครับ ปรับสีหลักของรถนะครับ bypass pure mode นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ stream record การไหนจอ แล้วก็มองทะลุนะครับ วิ่งไม่จำกัด ปั๊มยาวไว boost FPS หันไว้นะครับ หมัดเดียวจอด one punch นะครับ one punch ก็มีครบทุกอย่างนะ ในเมนูเดียว